คืนแรกในการแค้มปิ้งที่สวิตเซอร์แลนด์ของเราไม่ได้นอนเลยจ้า ไม่ใช่เพราะตื่นเต้นในการนอนเต็นท์นะคะ แต่เป็นเพราะว่ามีคนนอนกรนค่ะ ไม่รู้ว่าเต็นท์ไหนนะ นอนกรนเสียงดังมากๆ เราสองคนไม่ได้นอนกันทั้งคืนเลยค่ะทุกคน โห แล้วเรานะก็โดนอะไรไม่รู้ค่ะกัดทั้งที่หน้าแล้วก็ตามแขน คือคันทั้งคืนเลยค่ะ นอนไม่ได้เลย โอ้ยเป็นคืนแรกที่แบบทุลักทุเลกันมากๆวันนี้เราจะไปเดินเขากันค่ะ เราปั่นจักรยานเพื่อมารับบัตร Trail Pass ทู โฟร์ วัน ที่สถานีรถไฟกันก่อน วันนี้เราจะไปเดินเขาที่คนเยอรมันเขาจะเรียกกันว่า Stoos Gratwanderung คือการเดินเขาบนสันเขานั่นเอง ส่วนการเดินทางเราสองคนก็จะเดินทางไปที่สถานีรถไฟใหญ่ที่ลูเซิร์นกันก่อนนะคะไม่นานก็ถึงแล้วค่ะสถานีรถไฟลูเซิร์น จากนั้นก็จะแวะซูเปอร์เพื่อหาซื้อเสบียงเอาไว้ทานกันระหว่างทางกันด้วยค่ะ จากนั้นพวกเราก็จะนั่งรถไฟเพื่อไปที่เมืองชวิตส์กันต่อค่ะ จากเมืองชวิตส์พวกเราก็จะต้องนั่งรถบัสต่อเพื่อไปลงที่สถานีรถรางกันต่อค่ะ การเดินทางก็จะหลายต่อหน่อยนะคะพอมาถึงสถานีสำหรับขึ้นรถรางแล้ว เราก็จะไปเอาบัตรเพื่อขึ้นรถรางกันต่อค่ะ เพราะเราต้องใช้แบบบัตรที่มีแบบบาร์โค้ดนั่นเองรถรางที่นี่จะมีความแตกต่างจากที่อื่นๆหลายอย่างนะคะ ทั้งดีไซน์ที่ดูแปลกตา และนอกจากนั้นก็ยังเป็นรถรางที่ไต่ขึ้นเขาที่สูงชันที่สุดในโลกด้วยค่ะ แต่ก็ไม่ได้น่ากลัวนะคะ เพราะเวลาที่เราอยู่ข้างในนะ จะไม่รู้สึกเอียงเลยค่ะ เหมือนเรายืนอยู่บนรถรางธรรมดาทั่วไปเลยค่ะพอขึ้นมาถึงด้านบนแล้วเราก็จะเดินไปขึ้นกระเช้าห้อยขากันต่อค่ะ ที่ Klingenstock ก็เดินไปไกลนิดนึง นะ ก็ประมาณเกือบกิโลหนึ่งอยู่นะคะ
This is a, Das Wetter ist ganz anders jung.
ถึงแล้วค่ะกระเช้าห้อยขา เราจะต้องยืนตรงจุดที่เขากำหนดนะคะ พอกระเช้ามาเราก็นั่งลง แล้วก็ดึงที่พักขาแล้วที่กั้นลงมาค่ะโห สวยมากเลยค่ะ เหมือนอยู่อีกโลกนึงเลยเนาะ หน้าดิฉันก็เยินมากค่ะทุกคน เพราะคันมากๆ โดนอะไรก็ไม่รู้กัดเมื่อคืนทั้งคืนเลย ทั้งหน้าแล้วก็แขน เกาจนลายหมดแล้วค่ะ พอขึ้นมาถึงข้างบนสถานีนะคะ ก็ต้องตะลึงกับวิวแล้วค่ะทุกคนโห สวยมากๆเลย ขนาดยังไม่ได้เริ่มเดินกันเลยนะเนี่ย แล้วเราก็จะเริ่มเดินตั้งแต่สถานีนี้เลยค่ะ เราจะเดินตามสันเขาไปเรื่อยๆจนถึงอีกสถานีหนึ่งที่ชื่อว่า Fronalpstock กันค่ะ ถ้าเดินปกตินะคะ จะใช้เวลาประมาณ สอง ชั่วโมงค่ะ ระยะทางนะก็เกือบประมาณ ห้า กิโลเมตรเลย จะต้องเดินขึ้นประมาณ สี่ร้อย เมตร แล้วก็เดินลงประมาณ สี่ร้อยยี่สิบ เมตรค่ะ ทางเดินดูเหมือนไม่เหนื่อยนะ แต่ก็เหนื่อยอยู่นะคะ พากันนั่งพักทานอาหารกันค่ะ ทานเสร็จแล้วก็เดินกันต่อ ถ้าเหนื่อยตอนไหนเราก็พักเนาะ แล้วก็ค่อยเดินกันต่อค่ะ พวกเราก็เดินไปพักไป ทางเดินเขาจะขึ้นขึ้นลงลงตลอดนะคะ สำหรับเรานะจะมีสองจุดที่เหนื่อยมากๆ และตรงนี้ก็คือหนึ่งใน
Jetzt haben wir wahrscheinlich noch den besten Blick auf den See hier.
จุดนั้นค่ะ คือเหนื่อยสุดๆเลยค่ะ แต่ถ้าผ่านจุดนี้ไปก็ใกล้ถึงแล้วค่ะ ผ่านจุดเหนื่อยสุดๆมาแล้วค่ะ โห ทุกคนไม่อยากจะบอกเลยว่าพากันยืนตะลึงกับวิวข้างหน้าค่ะ สวยจนบรรยายไม่ถูกเลย เราเดินมาถึงสถานี Fronalpstock กันแล้วค่ะ จุดนี้คือวิวอลังการงานสร้างมากๆค่ะทุกคน จะเห็นทะเลสาบหลายที่เลยคือสวยมาก ที่สถานีนี้นะคะจะมีร้านอาหารด้วยนะ มีจุดถ่ายรูปจุดชมวิวสวยๆหลายจุดเลยค่ะ พวกเราพากันถ่ายรงถ่ายรูปอะไรกันจนพอใจแล้ว ก็แวะทานอาหารแล้วก็ดื่มอะไรเย็นๆก่อนที่จะกลับกันค่ะ โดยที่เราก็จะนั่งกระเช้าห้อยขาจากสถานีนี้นะคะ ลงไปกัน ใครชอบเดินเขานะคะ อยากจะแนะนำมากๆเลยค่ะ เส้นนี้คือแบบโอ้โหมันสวยสุดยอดมากๆจริงๆ แนะนำเลยค่ะ